น่องไก่ อบหม้ออบลมร้อน นี่หอนๆเลยพี่น้อง นี่จะกินกับน้ำจิ้มหมูกระเทียมหมูกระแทะ <laughs> หมูกระทะเหมือนเดิม ทีเลย สวาบลงไปเบิร์ดแล้วสองขวดซื้อมา ซื้อมาติดตู้เย็นไว้ก็อร่อยดีนะคะ อันนี้ใส่หม้ออบลมร้อนอันนี้รีบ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 กินเพราะว่าปกติจะอบสองสองรอบ แต่ก็กรอบโอ้ โห อลังการงานสร้างปะล่ะมันไก่หรือติ๊งติ๊ง ชอบกินแบบนี้นะครับเป็นว่า healthy อย่างเดียว มักกินแบบนี้ข้าวเที่ยงโอ้ไม่ใช่ข้าวเที่ยงเออข้าวเย็น อืม อืม ตรงนี้มัน อร่อยสุด กรอบมาก อืม หนังมันคือ the best หอนได้เลยพี่น้องเอ้ย เออ หอนหอน โหเนื้อไก่คือฉ่ำมากถ้าอบอีกรอบนึงอ่ะมันจะมันจะแห้งกว่านี้นะคะ แต่ว่าผิงจะกินแล้ว โอ้โห หอนหอนหอน นี่ น้ำจิ้มคือแบบบเลียนเลย น้ำจิ้มที่กินกับสาหร่ายวันนั้นแหละ โหดูควัน อืม อืม เวลาผิงซื้อมา ซื้อมาทีละสิบ สิบน่อง ซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้ บางครั้งก็เอาใส่ หมูว่านข่อยเอาใส่ หม้อน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวลืมเอาออกละลาย เหลือแต่กระดูก ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลยนะคะ อืม อืม อร่อยมาก มักแบบนี้ อืม ร้อนมาก จิ้มกับน้ำจิ้มอันนี้ไม่ใช่น้ำจิ้มเอ่อ
เป็นน้ำจิ้มอะไรครับ
มามากินไก่หำ
โอ้ อัดคลิปเหรอ
เออคลิปเขา
โอ้
กินไก่ย่าง ไปไหนมาเนี่ย
เพิ่งกลับจากโรงเรียน
อืมกลับดึกช่วงนี้แข่งกีฬาเหรอ
อืมไม่เลิกค่ำอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วแต่มือ ผู้ติดธุระกับปล่อยไว้แน่
มา ก็ดีครับ
ทักทายพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมโตเป็นหนุ่มแล้วครับนี
เป็นบ้าวแล้วครับ
่
แต่ว่า
อยู่ชั้นไหนแล้วครับเนี่ย
มันมีผู้สาวอยู่ติ
โอ้ยอยากแต่เขาได้ลื่นเนาะ
บู จางว่าเนี่ย
นี่เป็นที่กัน
ปวน
มันไม่มีภาษาครับมีแต่เมีย
โอ้ ตานายเถอะ
แอนเดียวอะ
ตานายเถอะ
มามากินด้วยกันครับ
โอ้อะไร
ร้อนร้อนร้อน
พี่ มีเส้นเล็กเหลือไหม
นั่นไงในตู้
หน่อยขอได้กำหนึ่งนะ
เอาแม่ เอาไปทำอะไรกิน
ว่าจะทำ
เตี๋ยวแห้งเหรอ
ซุปหม่าล่า
หมาล่า
ใช่ซุปหม่าล่าเอาไม่มีตัวที่มันเหลือบ่
ไม่มีมันนี่ไงมันเจาะแล้วนั่นแหละ
อ๋อ
ปีนขึ้นเออโอเค
โอ้ ปีน
ใช่เพราะว่าปีนลงอาอากาศมันจะได้ไม่เข้า
อะไรคือปีน
This is a ปีน
อะไร
you know
อ๋อ อ๋อพริกพริก yeah
yes pick pick อ๋อ yeah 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 yeah
โอเค
เดี๋ยวนะ
บอกพี่น้องเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนโมโหยากอีกเนี่ย
This is a ปีน จะแข่งกีฬาหรือยัง
ใกล้แล้วพี่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
อืม
ยากอีกเต้นไอเต้นกับผู้ใหญ่บ้าน
อืม
นั่งร้านกับวัด <laughs> ผู้สนับสนุนเต็มเปี่ยม ก็ทำซุปหมาล่านะผมหมาล่าเหลือ
ครับผม อืมเริ่มอิ่มแล้ว อุ้ยร้อนร้อนร้อน มันก็เป็นกลิ่นไก่นะเพราะว่าผิงไม่ได้หมักอะไรเลย รสชาติก็ รสชาติไม่ต้องจิ้มก็ได้เรารู้สึกว่ามันมีรสชาตินะแต่ทั้งที่ไม่ไม่ได้หมักอะไรเลย กินกับซอสพริกกับซอสมะเขือเทศก็อร่อย อร่อยมาก อืม อร่อย ลา มานี่ ไปไหนมา ไปเลาะไหนมา ไม่ต้องเลย หิวแล้วก็กลับมา จากแมวไผ่ แล้วอิ่มแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ